หัวร้อยรูคืออะไร ต้นหัวร้อยรูมีชื่อสามัญว่า Ant plant ต้นหัวร้อยรูมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Hydnophytum formicarum Jack จัดอยู่ในวงเข็มหรือ Rubiaceae ต้นหัวร้อยรูมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า ปุ่มฟ้า ปมเป้า ปุ่มเป้า ปุ่มเป้า หัวร้อยรู กระเช้าผีมด ร้อยรู กาฝากหัวเสือ ตาลูบูตาลิมา ตาลูปูตาลิมา ป่าช้าผีมด ว่านหัวร้อยรู เป็นต้น ต้นหัวร้อยรู หรือว่านหัวร้อยรู จัดเป็นพืชจำพวกหัว เป็นไม้ที่อิงอาศัยเกาะอยู่ตามต้นไม้อื่น หรือเรียกว่าไม้กาฝาก ลำต้นสูง สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร โคนต้นขยายใหญ่เป็นรูปกลมป้อม หรือเป็นภู มีลำต้นอวบน้ำ ที่โคนต้นโป่งพอง ต้นแก่จะมีหัวกลมโตขนาดเท่าลูกมะพร้าวห้าว ภายในหัวจะเป็นรูย้อนขึ้นและย้อนลง พรุนไปทั่วหัว เมื่อผ่าออกดูมักจะมีมดดำอาศัยอยู่ภายใน หัวเนื้อนิ่ม มีสีน้ำตาลไหม หัวมีรสเมา ต้นหัวร้อยรูมักขึ้นตามคาคบไม้ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการใช้เมล็ดและวิธีการแยกกอ สามารถเจริญเติบโตได้ดี ในดินร่วน เป็นพืชที่ชอบความชื้นมาก และแสงแดดปานกลาง มักขึ้นในป่าดงดิบทั่วไป ในประเทศไทยหัวร้อยรู กระจายพันธุ์อยู่ทั่วทุกภาค สำหรับในต่างประเทศที่พบก็ได้แก่ ประเทศพม่า มาเลเซีย อินโดนีเซีย และภูมิภาคอินโดจีน ใบต้นหัวร้อยรู มีใบเป็นใบเดี่ยวออกตรงข้ามกัน โคนใบสอบปลายใบมน แผ่นใบหนาเรียบเนียนอวบน้ำ ใบกว้างประมาณ สองถึงเจ็ด เซนติเมตร และยาวประมาณ สี่ถึงสิบห้า เซนติเมตร ผิวใบเรียบเกลี้ยงทั้งสองด้าน มีเส้นแขนงใบประมาณ ห้าถึงเจ็ด คู่ เห็นไม่เด่นชัด ส่วนก้านใบสั้นยาวประมาณ สองถึงห้า มิลลิเมตร ส่วนหูใบเล็กลักษณะเป็นรูปไข่ ดอกต้นหัวร้อยรู ออกดอกเดี่ยวเป็นกระจุกอยู่ตามง่ามใบ และรอบข้อประมาณ สองถึงห้า ดอก ดอกมีขนาดเล็กไม่มีก้านดอก กลีบดอกมีสีขาว กลีบดอกมีสีแฉก เชื่อมติดกันเป็นหลอด ไม่มีก้านชูอับเรนู และจะออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม ผลต้นหัวร้อยรู ลักษณะของผลเป็นรูปรี ผลมีสีเขียว และมีขนาดเล็กมาก มีขนาดกว้างประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตร และยาวประมาณ ห้าถึงเจ็ด มิลลิเมตร ผลอ่อนเป็นสีเขียว เมื่อสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสดใส ประโยชน์และสรรพคุณของต้นหัวร้อยรู หนึ่ง ว่านหัวร้อยรูช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยขับชีพจร สอง ใช้เป็นยารักษาเบาหวาน ด้วยการนำหัวร้อยรู มาผสมกับแก่นสักรากทองพันช่าง ต้นกำแพงเจ็ดชั้น หัวข้าวเย็นเหนือ หัวข้าวเย็นใต้ และหญ้าชันกาดทั้งต้น นำมาต้มเป็นน้ำดื่ม สาม ใช้เป็นยาแก้พิษประดง หรืออาการของโรคผิวหนังที่มีผื่นคัน เป็นเม็ดขึ้นคล้ายผด มีอาการคันมากและมักมีไข้ร่วมด้วยเสมอ สี่ หัวใช้ตำกินเป็นยาขับพยาธิ ห้า หัวใช้ผสมกับสมุนไพรชนิดอื่นต้มกับน้ำดื่มช่วยรักษาโรคปอด หก ใช้เป็นยาแก้พิษในข้อกระดูกหรือโรคกระดูกที่มีอาการเจ็บปวดกระดูกเปราะผิวหนังเป็นจ้ำมีผื่นอาจจะเป็นแผลกินลึกถึงกระดูกได้ เจ็ด หัวช่วยแก้อาการปวดเข่าแก้ข้อเข่าแก้ข้อเท้าบวม แปด หัวร้อยรูช่วยป้องกันและรักษาโรคมะเร็งโดยสูตรยารักษามะเร็งของศูนย์อภิบาลผู้ป่วยมะเร็งธรรมชาติบำบัดอโรคยสารวัดคำประมงสาขาเกาะสีชังระบุว่าให้ใช้หัวร้อยรูห้าสิบกรัมโกฐจุฬาห้าสิบกรัมโกฐเชียงห้าสิบกรัมกำแพงเจ็ดชั้นห้าสิบกรัมทองพันช่างสองร้อยกรัมเหงือกปลาหมอสองร้อยกรัมหญ้าหนวดแมวห้าสิบกรัมผีหมอบหรือมายาราบหนึ่งร้อยกรัมข้าวเย็นเหนือสองร้อยกรัมข้าวเย็นใต้สองร้อยกรัมและไม้สักหินห้าสิบกรัมก่อนการต้มยาให้จุดธูปสามดอกพร้อมเทียนคู่และทำสมาธิพร้อมทั้งสวดพระคาถาสักกตวาสามจบและอัญเชิญบารมีของพระพุทธไภสัชยคุรุไวทูรประภาและท่านบรมครูชีวกาโกมารภัจที่เป็นผู้คิดค้นตำรับยานี้และให้นำไปปักไว้กลางแจ้งเป็นอันเสร็จพิธีสำหรับวิธีทำให้นำสมุนไพรทั้งหมดใส่ในหม้อดินที่ใหญ่ที่สุดและให้ใส่น้ำฝนลงไปในหม้อดินพอท่วมเพื่อแช่ยาไว้ประมาณสิบนาทีจากนั้นให้ตั้งไฟแรงปานกลางและปิดฝาหม้อต้มให้เดือดนานสิบห้านาทีโดยเริ่มนับตั้งแต่ยาเริ่มเดือดเต็มที่และยกหม้อยาลงแล้วรินน้ำยาเก็บไว้ในหม้อเคลือบใหญ่ที่มีหูหิ้วเบอร์สามสิบสองหลังจากนั้นให้เติมน้ำลงไปพอท่วมยาและต้มให้เดือดประมาณสิบห้านาทีโดยเริ่มนับตั้งแต่ยาเริ่มเดือดเต็มที่แล้วรินน้ำยามาเก็บรวมกับของเก่าที่ต้มไว้ครั้งแรกเมื่อเสร็จแล้วให้ใส่น้ำให้ท่วมตัวยาอีกครั้งและทำเหมือนตอนต้มครั้งที่สองส่วนกากที่เหลือทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนำไปเทที่บริเวณต้นโพ เก้า หัวช่วยบำรุงน้ำนมของสตรี สิบ หัวร้อยรูจัดอยู่ในตำรับยาพิกัดมหากาฬทั้งห้าซึ่งประกอบไปด้วยหัวร้อยรูหัวถั่วพู หัวกระเช้าผีมดมหาการใหญ่และมหาการนกยูงโดยมีสรรพคุณช่วยดับพิษร้อนแก้พิษไข้ถอนพิษไข้ไข้การประดงผื่นคันแก้พิษอักเสบช้ำบวมน้ำเหลืองเสีย สิบเอ็ด นอกจากใช้เป็นยาสมุนไพรแล้วยังมีประโยชน์ในเรื่องของความเชื่อด้วยว่าหัวร้อยรูเป็นว่านทางเสน่ห์เมตตามหานิยมมักนำมาใช้ร่วมกับกาฝากชนิดต่างๆเพื่อนำมาใช้ทำเป็นวัตถุมงคล ขอกล่าวขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมดไทยหากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย